สวัสดีค่ะ พบกับคุณยายพายอีกแล้วนะคะ วันนี้มาพบกับประกุดพาหลอน ในชื่อเรื่อง เธอตามนายมา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของคุณยายและแฟนของเพื่อนนั่นเอง ไปรับฟังกันเลยค่ะ ว่าจะมีเรื่องที่น่ากลัวและชวนขนหัวลุกขนาดไหน เรื่องนี้ก็ผ่านมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ พวกเพื่อนๆได้มาเล่าให้ยายฟังว่าตอนนั้นพวกเขาพากันไปเที่ยวที่เขื่อนแห่งหนึ่ง ซึ่งยายไม่ขอบอกแล้วกันนะคะว่าที่ไหน เขื่อนแห่งนี้ ถ้าไปเที่ยวช่วงหน้าแล้ง จะมีลานหรือว่าเป็นเหมือนหาดทรายที่สามารถลงไปเล่นน้ำได้ พวกเพื่อนๆพากันไปกลุ่มใหญ่เลยหลายคนมาก เพื่อนยายที่ชื่อแก้ว ไปกับแฟนที่ชื่อทอม ทั้งคู่เล่นน้ำอยู่ด้วยกัน ทอมเป็นชายหนุ่มหน้าตาดีมาก เขาทั้งสูงและขาว มองจากไกลๆยังดูรู้เลยว่าหล่อมาก ทั้งคู่เล่นน้ำด้วยกัน พอเล่นไปจนใกล้จะเย็นแล้ว ก็จะพากันกลับ พวกเขาต่างคนต่างพากันไปเปลี่ยนเสื้อผ้า พอแก้วเปลี่ยนเสื้อผ้าออกมา เธอก็ถามเพื่อนๆว่าเห็นทอมไหม เพื่อนๆก็ส่ายหน้า ไม่เห็นนะ แต่เมื่อกี้เห็นเดินไปที่ริมน้ำน่ะ แก้วก็เอ๊ะ ทำไมทอมไม่ยอมเปลี่ยนเสื้อผ้าสักทีนะ แต่สักพักก็ได้ยินเสียงคนโวยวาย ช่วยด้วย ช่วยด้วย คนจะจมน้ำ ช่วยด้วย พวกเพื่อนของแก้วก็รีบพากันวิ่งไป พอดีที่ไปถึงก็มีคนช่วยทอมขึ้นมาได้ แก้วถึงกับตกใจ ทอม ทอม ทอมเป็นอะไร ทำไมถึงจมน้ำได้ ทอมที่ตอนนี้เพิ่งได้สติมา เขาบอก ไม่รู้สิ เมื่อกี้ เราเห็นแก้วอยู่ในน้ำ เรียกให้เราไปช่วย เราเลยรีบวิ่งลงไปในน้ำเพื่อไปช่วยน่ะ แต่ว่าตะคริวดันกินเส้นนี่ เราก็เลยจะจมน้ำ โชคดีนะที่พี่คนนี้เขาช่วยเราขึ้นมาได้ แก้วเลยบอก แก้วจะจมน้ำได้ยังไง ก็เราบอกว่าเราจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไงทอม ทอมตาฝาดหรือเปล่า ทอมส่ายหน้า ทอมไม่ได้ตาฝาดนะแก้ว ทอมเห็นแก้วจะจมน้ำจริงๆ ไม่งั้นทอมจะวิ่งลงไปช่วยทำไมล่ะ พวกเพื่อนๆก็ได้แต่มองหน้ากัน เออไม่เป็นไรหรอก เหตุสุดวิสัยน่ะ เอาเถอะ ทอมรีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะ จะได้รีบกลับกัน หลังจากที่ทั้งหมดรอทอมเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จ พวกเขาก็รีบพากันขับรถกลับบ้าน ทอมกับแก้วอยู่ทาวน์เฮาส์สองชั้นด้วยกัน พวกเขาก็อยู่ด้วยกันปกติ แต่เช้าวันนี้แก้วดันบ่น ทอม อาบน้ำแล้วทำไมไม่เช็ดตัวดีๆล่ะ ดูสิเนี่ย พื้นมีแต่รอยเปียกน้ำทั้งนั้นเลย ทอมที่อยู่ในห้องน้ำ เขาตะโกนออกมา แก้ว ทอมยังอาบน้ำอยู่เลยนะ ยังไม่ได้เดินออกไปที่ไหนเลย แก้วก็บอก ไม่ได้เดินได้ยังไง เนี่ย รอยเท้าเปียกน้ำเต็มไปหมดเลยเนี่ย จะให้แก้วบ่นอะไรกันนักกันหนา รู้ไหมคนทำงานบ้านมันเหนื่อยนะ สักพักทอมก็ใส่เสื้อผ้าออกมา จริงๆแก้ว เนี่ย ทอมก็เอาเสื้อผ้าไปเปลี่ยนในห้องน้ำ เท้าทอมก็เช็ดอย่างดีแล้ว จะมีรอยได้ยังไง แก้วตาฝาดไปหรือเปล่า ทำน้ำหกแล้วโทษทอมหรือเปล่า แก้วก็บอก ไม่นะ ไม่ได้ทำอะไรหกสักหน่อย เอาเถอะ ทอมไม่ได้ทำก็ไม่ได้ทำ รีบไปกินข้าวเถอะ เดี๋ยววันนี้ว่าจะไปทำบุญอีก ทั้งคู่กินข้าวเสร็จ ตกบ่ายก็พากันไปทำบุญที่วัด พอจะถวายสังฆทาน ยังไม่ทันได้ถวายเลย หลวงพ่อก็ทักว่า ผู้หญิงคนนั้นเขาตามโยมมา เขาอยากได้โยมไปอยู่ด้วย ทอมถึงกับงง ผู้หญิงที่ไหนครับ ไม่มีนะ แก้ว มองไปข้างหลัง หลวงพ่อ หลวงพ่อเห็นอะไรหรอ หลวงพ่อบอก เห็นนางตะเคียนนะสิ ตามโยมมา ไล่เท่าไหร่ก็ไล่ไม่ไป แก้วกับทอมได้ยินถึงกับสะดุ้ง เขา เขาตามมาได้ยังไง เขาตามแฟนหนูมาเหรอคะ หลวงพ่อบอก ใช่ เขาอยากได้แฟนของเราไปอยู่ด้วย แก้วถึงกับตกใจ เขาตามมาจากที่ไหนคะหลวงพ่อ พวกหนูก็ไม่ได้ไปลบหลู่ หรือทำอะไรไม่ดีที่ไหน หลวงพ่อเลยถาม แล้วพวกโยมไปเล่นน้ำครั้งสุดท้ายที่ไหนล่ะ แก้วกับทอมมองหน้ากันและเล่าให้หลวงพ่อฟัง เราไปเล่นน้ำที่เขื่อนกันมา หลวงพ่อบอก เขาก็อยู่ที่ก้นเขื่อนนั่นแหละ หลวงพ่อพยายามคุยกับเขาแล้ว แต่เขาไม่ยอม พวกโยม ก็พยายามระวังตัวให้ดี อย่าไปเข้าใกล้น้ำละกัน ทั้งคู่ ก็พากันถวายสังฆทานเสร็จ แล้วก็ลากลับบ้าน พอถึงบ้าน ทอมก็คุยกับแก้ว หรือว่าวันนั้นที่ทอมเห็นว่าเป็นแก้วอยู่ในน้ำ แต่ว่าไม่ใช่ หรือว่าจะเป็นนางตะเคียนที่เขาอยากได้ทอมไปอยู่ด้วยอะแก้ว แก้วเลยบอก อืม คิดมากนะ เรื่องแบบนี้ไม่ใช่ว่าเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นง่ายๆ อีกอย่างเรื่องผีสางน่ะ มีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ทอมไม่ต้องคิดมากหรอก อานี่ใส่พระไว้ แก้วก็ใส่พระเหมือนกัน นั่นแหละบอกให้ทอมใส่พระแล้วทำไมทอมไม่ชอบใส่พระ ทอมก็แขวนพระไว้ ในใจก็รู้สึกไม่ดี ถ้าเจอแบบนี้จะทำยังไงถ้าเขายังตามรังควานอยู่ ทอมกับแก้วก็พยายามทำบุญเรื่อยๆ แต่สิ่งที่น่าแปลกก็เกิดขึ้นเรื่อยๆ แก้วตื่นเช้ามาชอบเห็นรอยเท้าที่เปียกน้ำ เดินเต็มบ้าน เธอก็เริ่มใจไม่ดี แต่ไม่อยากเล่าให้ทอมฟัง เพราะกลัวทอมจะคิดมาก เธอก็เลยไปปรึกษากับแม่ แม่ทำยังไงดี หลวงพ่อเขาทักมา ขนาดหลวงพ่อไล่ยังไม่ไปเลยนะแม่ แม่ของแก้วเลยบอก ถ้าอย่างนั้นเราไปหาร่างทรงหมอผีให้ไล่ไปดีไหม แก้วก็พยักหน้ารับ ถ้าอย่างนั้นแก้วไปปรึกษากับทอมก่อนนะ ได้เรื่องยังไง เดี๋ยวแก้วจะพาทอมมาหาแม่ คืนวันนั้น แก้วก็มาคุยเรื่องนี้กับทอม ทอมเลยบอก อืม เอาแบบนั้นก็ได้ ก็ดีเหมือนกันจะได้สบายใจสักที ช่วงนี้ทอมเป็นอะไรก็ไม่รู้ ชอบฝันแปลกๆ เห็นผู้หญิงใส่ชุดไทย มาเข้าฝัน มาชวนทอมไปอยู่ด้วย หรือว่าจะเป็นนางตะเคียนอย่างที่หลวงพ่อบอก แก้วก็เลยยอมเล่าเรื่องที่เธอเห็นรอยเท้าที่เปียกน้ำที่เดินในบ้านให้ทอมฟัง ทอมเลยบอก แก้วจะทำยังไงดี ถ้าเราไล่เขาไม่ไป ถ้าเขาจะเอาทอมไปอยู่ด้วยจริงๆจะทำยังไง แก้วเลยบอกว่าคิดมากนะทอม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปหาหมอผีกับแม่กัน คืนนั้นทั้งคู่ก็เข้านอนตามปกติ แต่อยู่ดีๆ น้ำในห้องน้ำอยู่ดีๆก็ไหลเอง แก้วเลยบอก ทอม ทอมลืมปิดน้ำหรือเปล่า ทอมบอกเปล่านะ ทอมไม่ได้เปิดน้ำไว้สักหน่อย แก้วเลยบอก ทอม ทอมไปเป็นเพื่อนแก้วหน่อยสิ น้ำเปิดไว้แบบนี้เดี๋ยวก็เต็มหรอก พอทอมกับแก้วจะลงจากเตียง เพื่อจะไปปิดน้ำ อยู่ดีๆ น้ำก็หยุดไหล แก้วถึงกับตกใจกอดทอมไว้ ทอม หรือว่า หรือว่าเขายังอยู่ในบ้านของเรา ทอมก็บอกว่า เราก็บอกเจ้าที่เจ้าทางแล้วนะ ว่าไม่ให้ใครเข้าบ้าน แก้วบอก จะได้ผลเหรอ แก้วรู้สึกตลอดเลยนะว่าเขาอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากตัวเรา ทอมเลยปลอบใจ เอาหน่าแก้ว มามามานอนดีกว่า อย่าคิดมาก สักพัก เสียงน้ำก็ดังขึ้นมาอีก จนทอมโมโห จะอะไรกันนักกันหนา จะตามมาทำไม ผมมีแฟนแล้ว อีกอย่างผมไม่ไปอยู่กับคุณหรอกนะ แล้วพวกแชมพูสบู่ในห้องน้ำ อยู่ดีๆ ก็ตกลงพื้นเสียงดัง ทอมเห็นท่าจะไม่ดีแล้ว เขาโมโหหรือเปล่าที่เราจะเอาหมอผีมาไล่เขา ทอมเลยบอกว่า ก็ทำยังไงได้ล่ะ ก็เขามาตามรังควานเราเองนี่ จะให้ทอมไปอยู่ด้วยได้ยังไง คนกับผีน่ะ ไปเลยนะ ออกไปจากบ้านเลยนะ ไม่งั้น พรุ่งนี้จะให้หมอผีไล่ ไปเลย ไปเลย สักพัก ลมก็ตีเข้าหน้าต่างดังปั้ง แก้วถึงกับตกใจ ทอมอย่าพูดแบบนี้สิ สงสัยเขาโกรธแล้ว ทอมบอกจะกลัวทำไมแก้ว เป็นผีไม่อยู่ส่วนผี มาตามรังควานคนได้ยังไง แก้วก็ได้แต่นั่งพนมมือสวดมนต์ ส่วนทอมที่โมโหมาก เขาคิดอะไรกันนักกันหนา คนไม่อยู่ส่วนคนผีไม่อยู่ส่วนผี คืนนั้นกว่าแก้วกับทอมจะได้หลับได้นอน ก็เกือบเช้า แก้วรีบพาทอมไปหาแม่ พอไปถึงแม่ก็พาทั้งคู่ไปหาหมอผีด้วยกัน ไปถึงยังไม่ทันได้นั่ง หมอผีก็ทัก ไปทำอะไรให้เขาโกรธล่ะ เขาถึงตาม ไม่ยอมไปไหน ทอมเลยเล่าให้ฟัง ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ พวกผมก็ไปเล่นน้ำที่เขื่อน เขาก็ตามผมมา เมื่อคืนเขาก็ตามรังควานทั้งคืน ผมโมโห ผมก็แค่พูดไล่ หมอผีเลยบอกว่า เขาไม่ยอมนะคุณ เขาอยากได้คุณไปอยู่ด้วย ทอมเลยถาม แล้วผมต้องทำยังไง อีกอย่างผมไม่ได้อยากไปกับเขาด้วย หมอผีเลยบอกว่า เดี๋ยวหมอจะลองคุยกับเขาให้ สักพักหมอผีก็บอก เขาจะไม่ยอมไปไหนนะคุณ ทอมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง หมอหมอก็ช่วยไม่ได้หรอ หมอผีส่ายหน้า ผมก็จนปัญญา อีกอย่าง วิชาที่ผมมี ก็ไม่ได้เอามาไว้ทำร้ายใคร ผมแค่ช่วยสื่อสารได้ ทอมก็เลยบอกว่า งั้นช่วยถามเขาหน่อยได้ไหม ผมจะบวชอุทิศส่วนกุศลให้เขา เขาจะยอมหรือเปล่า พูดกันดีๆนะ ผมไปอยู่กับคุณด้วยไม่ได้หรอก ไม่ต้องตามผมมาแล้ว ผมมีครอบครัวแล้ว สักพักหมอผีก็สื่อสารกับเจ้าแม่ตะเคียน หมอผีบอกว่า เธอจะยอมไป ถ้าทอมรับปากที่พูดไว้ว่าจะบวชให้ ทอมเลยบอก ได้ครับ ผมจะบวชให้สิบห้าวัน คุณไปที่ชอบที่ชอบเถอะนะ อย่าตามรังควานผม แล้วก็แฟนผมอีกเลย เดี๋ยวผมบวชให้ หลังจากวันนั้น ทอมก็บวชให้เจ้าแม่ตะเคียนเป็นเวลาสิบห้าวัน ตอนบวชอยู่นั้น เขาไม่ได้เจอเรื่องอะไรเลย แต่หลังจากที่สึกออกมาได้สามวัน คืนนั้น ทอมก็ฝันเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทย ซึ่งสวยมาก เธอมาหาทอม และบอกกับทอมว่า ขอบใจมากที่บวชให้เธอ ใจจริงเธอไม่อยากจากไปไหนเลย เธออยากให้ทอมไปอยู่ด้วย ทอมก็บอกในฝัน ต่างคนต่างอยู่เถอะ ผมก็บวชให้คุณแล้ว คุณกลับไปตามทางของคุณเถอะ อย่ามารังควาน หรือว่ามาตามจองเวรจองกรรมต่อกันเลย ต่อไปผมกับแฟนจะทำบุญไปให้คุณเรื่อยๆ หลังจากนั้นทอมก็สะดุ้งตื่น เขามองไปรอบๆห้อง โชคดีไปที่ไม่เห็นอะไร เฮ้อ เธอคงมาลา เธอคงไม่ตามผมอีกแล้วมั้ง ประมาณตีห้า ตอนนี้ แก้วตื่นขึ้นมากะว่าจะทำบุญตอนเช้า เธอเลยลุกขึ้นมาเร็วหน่อยเพื่อจะทำกับข้าว เธอเปิดประตูห้องออกมา อยู่ดีๆ เหมือนอุ้ยเหี้ย เธอเปิดประตูมาเจอเข้ากับผู้หญิงใส่ชุดไทย เธอถึงสบถคำหยาบออกมาด้วยความตกใจ ทอมที่นอนอยู่ถึงกับสะดุ้ง แก้วแก้วเป็นไร แก้วยืนตัวสั่นร้องไห้อยู่ตรงนั้น แก้วบอกกับทอม แก้วเจอเขา เจอเจ้าแม่ตะเคียน ทอม เธอยังไม่ไปไหนเลย ทอมกอดแก้วไว้และมองที่ประตู ไม่มีแก้วไม่มี แก้วใจเย็นๆนะไม่มีอะไรหรอก แก้วตาฝาดหรือเปล่า เพิ่งตื่น แก้วกอดทอมและร้องไห้ ทอมพูดออกมา คุณจะไปคุณก็ไปสิ ทำไมต้องมาทำให้คนอื่นกลัวด้วย ถ้าทำแบบนี้ ใครจะกล้าทำบุญให้คุณกัน หลังจากเหตุการณ์วันนั้นมา ทอมกับแก้วก็ไม่ได้เจออะไรแปลกๆ หรือฝันเห็นเจ้าแม่ตะเคียนอีกเลย ทอมก็แต่คิดในใจว่าหวังว่าเธอได้รับบุญกุศลแล้ว จะไม่ตามมารังควานเขาสองคนอีก และทอมกับแก้วก็ยังทำบุญให้เจ้าแม่ตะเคียนสม่ำเสมอ เพราะกลัวว่าเธอจะกลับมาอีก